โอ้โห นี่ไอ้ธนาธรมันไปล้างสมองถึงโรงเรียนจังหวัดลำพูนเลยเนี่ย เนี่ยนักนักเรียนนั่งฟัง โอ้โห นะ หลังจากที่ชนะจังหวัดลำพูนแล้ว โอ้โห นะครับ เออ อันนี้มันไม่ไม่แน่ใจนะ เป็นภาพก่อนหรือเป็นภาพหลังตอนหาเสียงนะ แต่ดูแล้ว โอ้โห เฮ้ย ถึงว่าทำไมจังหวัดลำพูนชนะ นะครับ เพราะมันไปหาเสียงกับเด็กนักเรียนนี่เอง มันไปหาเสียงในโรงเรียนนี่เอง เออ นะ ก็ผอ.ก็เป็นพวกมันนั่นแหละ เออ นะครับ ถึงให้ไปหาเสียงในโรงเรียนได้ ใช่ไหม อ่ะก็ระวังไว้นะ น้องๆ หนูๆ ทั้งหลาย ระวังไว้นะครับ มันจะไม่ได้กินหรอกความเจริญอ่ะ มันจะได้กินแต่หนึ่งหนึ่งสองนั่นแหละ เออ เนี่ย แล้วมันไปเป็นอบจ.ลำพูนอีก โอ้โห นะ แล้วต่อไปมันก็จะล้างสมองนักเรียนนักเรียนขึ้นทุกวันทุกวันทุกวันนะ ระวังนะ เออ นะครับ ต่อไปมันก็จะเข้าสถานศึกษาได้อย่างง่ายดายเลยนะ เพราะมันเป็นนายกแล้ว เออ อ๋อ เพราะมันจะเป็นปุ๊บ เอาพี่มาเลยมาเลย มากล่อมมาล้างสมองเลย พี่มาเลยมาเลย เออ มาหาแกนนำคนต่อไปเลย มาหาบุ้งคนต่อไป มาหาเพนกวินคนต่อไปได้เลย มาเลยพี่มาเลยมาเลย ผมเป็นนายกแล้ว มีอำนาจแล้ว นะ เออ ผอ.ก็พวกเดียวกันนะพี่พี่มาเลยมาเลย อย่างเงี้ย เออ เดี๋ยวเราจะได้เห็นแกนนำรุ่นต่อไปเป็นเด็กจังหวัดลำพูนนะท่านผู้ชมนะ เออ ก็ขอให้เวรกรรมตกแก่พวกท่านก็แล้วกัน ตกแก่คนลำพูนก็แล้วกัน เมื่อวันใดวันหนึ่งลูกหลานท่านได้มาเป็นแกนนำก็ขอให้ลูกหลานท่านนั้นนะได้หนีคดี ได้หนีต่างประเทศนะ ได้โดนคดีหนึ่งสองแล้วก็ไปอดอาหารอยู่ในคุก อืม ไม่หลาบไม่จำไม่เข็ดไม่หลาบ จังหวัดอื่นเขาตาสว่างกันหมดแล้ว มีจังหวัดลำพูนนี่แหละ ยังหลงกินด้อมส้มนะ ยังโอ้หลงกับประชาธิปไตยอยู่เนี่ย โอ้นะ เดี๋ยวคอยดูเถอะนะครับ ไม่ได้กินหรอกความเจริญอ่ะ ได้กินแต่หลอกเด็กมาเป็นมาตราหนึ่งหนึ่งสองกันนะ ระวังไว้นะครับ ลูกหลานใครอยู่จังหวัดลำพูนระวังไว้นะฮะ เออ เดี๋ยวมันจะคลั่ง ปล่อยเพื่อนเรา ปล่อยเพื่อนเรา เออ คลั่งเป็นเหมือนลุงกับตะวัน เป็นเหมือนอะไรพวกเนี้ยนะ เดี๋ยวก็มาประท้วง ปล่อยตะวัน ปล่อย ปล่อย ปล่อยผักบุ้ง ปล่อยผักบุ้ง ปล่อยเพื่อนเรา ยกเลิกหนึ่งสอง อย่างเงี้ย ระวังมันจะคลั่งอย่างนี้นะ เคยเห็นท่านผู้ชมเคยเห็นสามนิ้วคลั่งไหม มันเป็นอย่างนี้ อาการเป็นอย่างนี้จริงๆนะ อาการคลั่งสามกีบอะ ยกเลิกหนึ่งสอง ยกเลิกหนึ่งสอง ปล่อยเพื่อนเรา ปล่อยเพื่อนเรา ติดคุกแผล นะคลั่งมากจนติดคุกอ่ะ ทุกวันนี้ไออานนท์ก็ติดคุกไปแล้วนะเห็นไหม ห้าสิบปีอะไรนะ อืม นะไอแพนกวินเป็นไงไอลุงมันหนีไปแล้ว เออ นะฮะสภาพแต่ละคนนะ โอ้ เนี่ย น้องๆหนูๆก็ดูไว้นะครับก็เดี๋ยว ถ้าเป็นแกนนำเดี๋ยวแอดมินจะหัวเราะเยาะให้นะ เออต่อไปหาแกนนำรุ่นใหม่ก็จากลำพูนนี่แหละเอามามาพวกเรามาพวกเรามันเป็นแกนนำแล้วเดี๋ยวพวกเราลงกรุงเทพ นะพวกเราลงกรุงเทพแล้วเป็นแกนนำกันแล้วเนี่ย เออ นะ ลูกหลานมันมันไม่ได้เอามาเป็นแกนนำหรอกมันเอาแต่ลูกชาวบ้านนี่แหละ นะครับมันหลอกแต่ลูกชาวบ้านนี่แหละเก่งจริงนะ เออหลอกชาวบ้านมันล้มล้างการปกครองอืม นะ เออนะลูกหลานท่านดูไว้กันแล้วกัน
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมาก แอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับ สนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไป โดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้ หรือสแกน คิว อาร์ Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับ หรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ